ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้มีรายงานจากสื่อต่างประเทศบอกว่าเชลซีมีโอกาสทีมแตก เนื่องจากนักเตะหลายคนอาจย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะเดียวกันก็พร้อมพิจารณาที่จะขายโรเมลูลูคาคูแบบขาดทุนนะครับ นอกจากนี้ครับเชลซีตั้งเป้าว่าจะคว้าตัวชูสคุนเด้และเปาตอเรสมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือว่าถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมา ผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนจะไปติดตามข่าวที่มีมามากมายเลยฮะในวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift ครับ ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ ก็ล่าสุดผมเขียนคอลัมน์หลังเกมที่เชลซีบุกพ่ายเอเวอร์ตันแล้วนะครับ ยังไงฝากช่วยกันไปติดตาม แล้วก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับอ่ะเริ่มกันที่ผลของฟุตบอล Premier League เกม Monday Night นะฮะ เมื่อคืนนี้มีหนึ่งคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถล่มทางเบรนท์ฟอร์ดไปขาดลอยเลย สามศูนย์ นะครับ แล้วก็คนที่โดดเด่นมากๆ ก็คือควนมาต้าครับ ได้รับโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริง แล้วก็ฟอร์มดีมากๆเลยนะฮะ ก็แมนยูถล่มไป สาม ประตูต่อศูนย์ แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยทำประตูในโอลด์แทฟฟอร์ดได้ถึง สิบสี่ ลูกแล้วนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ ก็แมนยูเนี่ย สาม ประตูที่ได้ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดได้จากบรูโน่ ฟาร์นันเดสนาทีที่ เก้า นะครับโรนัลโดนาที หกสิบเอ็ด แล้วก็ราฟาเอลวารานนาที เจ็ดสิบสอง นะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการลุ้น top four ก็ยังแอบมีลุ้นห่างๆนะครับ เพราะว่าตามทางด้านของอาร์เซนอลอันดับ สี่ โอ้แต่จริงก็เยอะอยู่นะ โอ้ประมาณ สี่ห้า แต้มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ง่ายนะสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วอีกอย่างตัวเองเตะไปแล้ว สามสิบหก นัดด้วยนะฮะ ไม่ใช่เตะ สามสิบสาม นัดเหมือนใครเขานะฮะ หรือ สามสิบสี่ นัด เตะไปแล้ว สามสิบหก กับ สอง นัดที่เหลือดูแล้วโอกาสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยากมากๆนะครับอ่ะส่วนข่าววันนี้ที่นำมาฝากกันนะครับก็ เอ่อนิซ่าคินเซล่าครับรายงานว่าตอนนี้เป็นโอกาสอันดีมากที่จะจัดการกับปัญหาเรื่องสนามที่เรื้อรังมานาน เชื่อว่าทีมงานของท็อดโบลี่เนี่ยได้ติดต่อพูดคุยกับสถาปนิกเจ้าเดียวกับที่เคยร่างแบบวิสัยทัศน์ของโรมันอับราโมวิชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้รายงานจาก ทางนิซ่าคินเซล่านะครับ ขณะที่ท็อดโบลี่ครับจะเหลือเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์ที่จะปิดดีลเทคโอเวอร์ทีมที่สุดยุ่งเหยิงนี้ให้ได้นะครับ ก่อนที่เชลซีจะตัดสินใจ เลือกตัวเลือกอื่นแทนโดยเซอร์จิมแรดคลิฟครับก็หวังที่จะเข้าพบผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียหลักๆเลยนะครับรวมถึงกลุ่มแฟนบอลทีมเชลซีในอีกไม่กี่วันข้างหน้าด้วยซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้ว่าโรมันอับราโมวิชและบอร์ดบริหารเชลซีเนี่ยจะไม่หงุดหงิดกับความล่าช้าของกระบวนการการขายทีมที่ดำเนินการโดยเรนกรุ๊ปจนอาจจะตัดสินใจเลือกเซอร์จิมแรดคลิฟแทนนะครับอ่ะก็ติดตามฮะเหลืออยู่สองเจ้าเท่านั้นเองแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์หน้านะฮะประมาณสองอาทิตย์นี่แหละนะครับขณะที่เลียมโชมี่ครับรายงานว่ากลุ่มตัวสำรองในเกมกับเอเวอร์ตันนั้นเนี่ยอาจบอกใบ้อนาคตของทีมเพราะคริสเตียนพูลิซิชฮาคิมซีเยกโรเมลูลูอาคูเทรเวอร์โชโลบาและมาลองซานั้นแต่ละคนได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคนละแค่หนึ่งนัดในทุกรายการนับตั้งแต่ช่วงเบรกทีมชาติเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับโดยขณะที่ซาอุเกสได้เล่นเพียงแค่สิบสี่นาทีทั้งๆที่ทีมเจอสถานการณ์นักเตะตัวหลักเหนื่อยล้าและได้รับบาดเจ็บนะครับก็อาจจะเป็นประเด็นที่เฮ้ยสื่อชี้ว่าทีมอาจจะแตกหรือเปล่าแต่ผมมองแตกต่างนะครับผมมองว่าเอ่อเขาก็ต้องเลือกตัวที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็บางเกมอาจจะไม่เหมาะกับนักเตะ อย่างที่เอ่ยไปอย่างเช่นลูคูหรือแม้กระทั่งพูลิซิชแล้วก็ซีเยกแล้วก็ถ้าเราติดตามข่าวมาโดยตลอดซีเยกก็เจอเรื่องของการบาดเจ็บส่วนพูลิซิชก็เกมอาจจะไม่เหมาะแล้วก็ฟอร์มของติโมแวร์เนอร์ดูดีกว่าขณะที่ลูคูนี่เราไม่ต้องพูดถึงนะครับแล้วก็เทรเวอร์ชโลบาเนี่ยถ้าใครติดตามข่าวของผมมาโดยตลอดผมก็จะบอกว่าชโลบาเนี่ยทูเคิลเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยเหมือนเอ่อไม่ได้ฟอร์มยอดเยี่ยมเหมือนช่วงต้นซีซั่นก็อาจจะเป็นช่วงของการซ้อมด้วยหรือว่าเอ่อภาษากายหรืออะไรอื่นที่มันยังไม่พร้อมนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะที่มีข่าวว่าชโลบาทำไมไม่เจ็บแต่ไม่ได้เล่นนะครับบางทีเนี่ยนักเตะหลายคนเนี่ยอยู่ในทีมถ้านึกภาพไม่ออกผมอยากให้นึกภาพของดอนนี่ฟานเดอเบกฮะที่อยู่แมนยูไม่เจ็บแต่ไม่ได้เล่นบางทีเนี่ย โค้ชอาจจะมองเห็นว่าฟานเดอเบกเล่นกับเพื่อนคนอื่นแล้วไม่ลิงก์กันหรือว่าการซ้อมสภาพร่างกายดูไม่อยู่ในระดับสูงสุดนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นชาโลบาอาจจะเป็นในลักษณะแบบนั้นคือผมพยายามอธิบายให้หลายคนเข้าใจว่าเอ้ยไม่เจ็บทำไมไม่ได้เล่นไม่เจ็บแต่ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดทั้งในการเล่นและการซ้อมนึกออกไหมฮะขณะเดียวกันครับ พ่อของคริสเตียนพูลิซิชทวิตข้อความบางอย่างแล้วลบออกครับโดยข้อความระบุว่าเรื่องน่าเศร้าคือพูลิซิชเนี่ยรักเชลซีนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมและกรุงลอนดอนเขาทุ่มเทจิตใจและจิตวิญญาณเพื่อต้องการเป็นนักเตะระดับโปรสู้ต่อไป ไปให้ไกลกว่าเดิมนะไอ้ลูกชายของพ่อเพราะหกเดือนต่อจากนี้จะสำคัญมากนะครับอันนี้เป็นการโพสต์ของพ่อของพูลิซิชนะแต่คงไม่มีอะไรครับพูลิซิชสู้กับเชลซีต่อแน่นอนนะครับขณะที่อาดัมนิวสันพูดถึงว่าเทรเวอร์ชโลบาเนี่ยเป็นคนยิงประตูแรกเพื่อเบิกทางให้ทีมถล่มยูเวนตุส สี่ศูนย์ นะฮะแล้วก็ช่วยทีม ยันลิเวอร์พูลจนจบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีในนัดชิงของคาราบาวครับเขาอาจจะฟอร์มตกและได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยในช่วงมีนาคมแต่มันก็อธิบายไม่ได้ชัดเจนว่าทำไมเขาถึงได้ลงเล่นเพียงแค่เกมเดียวจากสี่เกมหลังสุด แถมในเกมนั้นเนี่ยก็ทีมมาเก็บคลีนชีทได้ด้วยนะฮะก็อันนี้เป็นความเห็นจากอดัมนิวสันซึ่งผมเชื่อว่าอดัมนิวสันบางทีก็อาจจะลืมเรื่องบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลผมเข้าใจนะครับถ้านักเตะอยู่ในระดับท็อปเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะส่งลงสนามแต่ไม่แน่เกมนัดต่อไปกับวูฟแฮมตันอาจจะได้เห็นชาโลบาลงเล่นแทนอัสปลิเกตานะครับขณะเดียวกันครับเลียมทูนี่ก็ทวีตบอกว่านอกจากรูดิเกอร์ที่ยืนยันแล้วจะย้ายออกแบบฟรีเอเย่นยังมีนักเตะอีกหลายคนที่ทูเคิลไม่ให้ความเชื่อใจและอาจจะต้องย้ายออกจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้คนแรกคืออัสปลิเกตาครับอาจจะไปบาร์เซโลนาแม้เพิ่งได้รับออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีคนที่สองมาร์กอสอลองโซครับต้องการย้ายกลับสเปนคนที่สามจอร์จินโญ่ต้องการย้ายกลับไปอิตาลีก็มีข่าวกับยูเวนตุสแล้วก็ติโมแวร์เนอร์ทีมแม้จะกลับมาเป็นตัวจริงในช่วงหลังแต่อนาคตก็ยังไม่แน่นอนอันนี้เป็นการวิเคราะห์จากเลียมทัวมี่นะครับขณะที่นิซ่าคินเซล่าครับก็บอกว่าการไม่ใช้งาน โรเมลูลูกาคูเนี่ยอาจจะเป็นการตัดสินใจด้วยเหตุผลเรื่องฟุตบอลตามปกติแต่ในเกมเจอเอเวอร์ตันเนี่ย หาสาเหตุอธิบายไม่ได้เหมือนกันเพราะถ้าเขาไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นในเกมที่เป็นคู่แข่งตั้งรับลึกแบบ low block เนี่ยก็คงไม่มีโอกาสที่จะเห็นเขาประสบความสำเร็จกับเชลซีแล้วนะครับอันนี้มุมมองของนิซ่าคินเซล่าแต่ถ้าดูฟอร์มหรือว่าดูสภาพล่าสุดลูกาคูก็ไม่สมควรได้เล่นจริงๆนะครับอันนี้ว่ากันตามตรงนะฮะ ขณะเดียวกันนิซ่าคินเซล่าบอกว่าการขายลูกาคูทิ้งเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายครับเนื่องจากตัวลูกาคูเองก็ไม่แฮปปี้ครับ ที่ทูเคิลแทบไม่ให้โอกาสในการลงเล่นเลยนะครับแล้วก็กำลังพิจารณาทางเลือกของตัวเองโดยที่มีอินเตอร์มิลานทีมเก่าเนี่ยเป็นทางเลือกที่เขาดูต้องการมากที่สุดนะครับซึ่งอินเตอร์ไม่มีทางจ่ายในราคาเดิมแน่นอนและดีไม่ดีจะจ่ายแค่ครึ่งเดียวหรืออาจจะยืมตัวด้วยซ้ำนะฮะขณะเดียวกันนิซ่าคิเซล่าบอกว่าอย่างไรก็ตามลูกาคูยังต้องการที่จะอยู่กับเชลซีต่อและโชว์ฟอร์มให้เห็นว่าเขาประสบความสำเร็จกับทีมได้มากกว่าในซีซั่นแรกแต่นักเตะเองก็ต้องการการ support จากสตาฟโค้ชเพื่อให้เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างที่หวังนะครับก็ต้องทำให้เห็นด้วยนะครับโค้ชคือถ้านักเตะคุณดีจริงอะโค้ชจับลงเล่นอยู่แล้วขณะเดียวกัน Transfer Zone รายงานว่ามีรายงานว่าเชลซีต้องการขายลูกาคูในซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรนะครับนอกจากนี้ครับทางข่าวอื่นที่น่าสนใจก็มีเรื่องของเชลซีเนี่ยยังยืนยันที่สนใจชูสคุนเด้ครับกองหลังของทีมเซบีย่าซึ่งเป็นตัวเลือก สามถึงสี่ คนที่ทีมต้องการเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์อย่างไรก็ตามเซบีย่ายังต้องการค่าฉีกสัญญาที่ แปดสิบ ล้านยูโรเหมือนเดิมนะครับบอกแล้วครับ ดีลนี้ไม่ง่ายครับถ้ามีมอนชี่อยู่นะครับผู้อำนวยการกีฬาของทางเซบีย่านี่เขาเคี่ยวนะครับเพราะฉะนั้น ต่อให้ชูสกุเด้อยากย้ายครับแต่เขาไม่ลดซักเพนนีแน่นอนนะครับขณะเดียวกัน ซี บี เอส Sport รายงานว่าเชลซีได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มของเปาตอเรสมาหลายครั้งแล้วนะครับนอกจากนี้โรมาโน่ยังยืนยันว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะเซ็นสัญญากับรูดิเกอร์อย่างเป็นทางการอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับหลังจากนักเตะตกลงสัญญายาวออกไปเรียบร้อยเป็นเวลา สี่ ปีนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยข่าวของ อี เอส พี เอ็น ครับมีรายงานว่าแมนยูคือตัวเต็งที่จะได้ดิแคนไรซ์ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเนื่องจากแมนยู เนื่องจากทางแมนยูเนี่ยมีโอกาสมากกว่าแมนซิตี้และเชลซีรวมถึงลิเวอร์พูลที่ไม่ต้องการทุ่มเงินระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวนักเตะโดยแมนยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยหลักแสนปอนด์ต่อสัปดาห์ให้เนื่องจากปัจจุบันดีแคนไรซ์รับที่ หกหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์กับเวสต์แฮมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเชลซีไม่กล้าทุ่มทั้งทั้งที่เชลซีเป็นตัวเต็งนะฮะเมสันเมาส์ก็สนิทกับดีแคนไรซ์แล้วก็ดีแคนไรซ์ก็คงอยากจะกลับมาพิสูจน์กับเชลซีแต่ถ้าเชลซีไม่ทุ่มข้อเสนอหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วมีทีมไหนทุ่มไปก็มีโอกาสเสร็จเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของดีแคนไรซ์เนี่ยผมเชื่อว่าเชลซียังเป็นผู้นำอยู่เสมอครับแต่ถ้าข้อเสนอไม่ยื่นให้กับสโมสรก็ยากเหมือนกันนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรกับการขายลูคาคูกับดีลของดีแคนไรซ์นะครับแล้วก็เรื่องที่เลียมทูโวมี่ออกมาพูดถึงว่าทีมเชลซีอาจจะมีปัญหาแล้วก็นักเตะหลายคนอาจจะย้ายออกไปลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืม subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทด้วยรวมไปถึงใน Facebook ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ